โอ้โหท่าสะบัดผ้าเราต้องฟริ้งด้วยไหมโอ้โห
ใช่
คือถ้าเตรียมแล้วใช่ไหม
อะไรเงี้ย
เล็กไปไหมครับต้องเป็นยังไง
เล็กไป มันไม่สามารถวางได้ด้วยนะมันต้องเหน็บ
เอา เอาเป็นผ้าปูโต๊ะไหม
งั้นมัน <laughs> เดี๋ยว
อู้
เดี๋ยวหยิบผิด
อาหารมาแบบทันใจมากเลย
ก็อันนี้ไทนี่ไงอันนี้ไมตี้
อ๋อ ไม่ตี
เอาละครับเรามาเริ่มชิมอาหาร
พร้อมค่ะ
เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อย
ค่ะ
starter อะไรอย่างนี้
สตาร์เตอร์
แล้วสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ก็คือ
เนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นหอยแมลงภู่อบชีส ดูแล้วมันก็ปกตินะฮะ
ชีส ชีสเต็มมากค่ะ
แต่มีพริกอยู่ด้วยนะคะ
ฮะแต่ด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเครื่องต้มยำเพราะ
อ
อ
ฉะนั้นื
ม
มันืก็จะทำให้ไม่เลี่ยนด้วยชีสที่ค่อน
ม
ใช่
ข้างเยอะ
อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าฟิวชั่น
ขออนุญาตแกะนิดนึง
ใช่ครับใช่
อันนี้ใช่
โอ
ครับ
ไหมที่บอก
้
ฮะ
ว่าเป็นอิตาเลียนกลิ่นไทย
ใช่ฮะอันนี้
อือฮึ
อืม
ฮะ
นี่นะคะข้างข้างด้านล่างอืม
คิดคิดได้ยังไงอันนี้
คิดได้ยังไงก็ทานแล้วมันชอบทานไอ้หอยลายเออโทษทีหอยแมงภู่อบชีส
จริงๆแล้ว เอออ่า
ค่ะ
แต่พอทานไปได้สัก
สองตัว
สองสามตัวแล้วมันมันเยอะไปนิดนึงใช่ไหมก็ต้องไปสลับอย่าง
อือฮึ
อืม
อื่นแต่ถ้ามีตรงนี้เหมือนกับอาจจะราดเป็นน้ำต้มยำใช่ไหมฮะมาแต่ก็เอ๊ะถ้าเป็นราดน้ำต้มยำมันก็อาจจะไม่ได้เข้ากันสักทีเดียวก็เลยเอ่อจับมันเป็นเครื่องต้มยำตั้งแต่อยู่ในตอนก่อนจะอบ
อื ม เฉอะแฉะนะ อ่าอ่า
ฮะ
แล้วก็เอาชีสอยู่ข้างหน้าซะ
ใช่ฮะ
อร่อยมาก
คือถ้าเริ่มด้วยตัวนี้นะเมนูอื่นก็แบบว่า
เพราะว่าทานด้วยด้วยผักด้วยนะครับไม่ได้ทานสลัด
ฮะ
อืม
ได้บอกว่า อาหารที่ Tiny Bistro เนี่ยเป็นอาหารจานใหญ่มาก ผมถือว่า reasonable price เป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากและที่สำคัญคือจะออกจะถูกด้วยซ้ำไป
ค่ะ อือหือ
นะฮะ ถ้าเทียบกับ
อ๋อ
ถ้าเทียบกับราคาแล้วถ้าเทียบกับขนาดของจานแล้วก็วัตถุดิบที่ส่งเข้ามาเนี่ยฮะ
คุ้มค่ามาก
นี่จานนี้เราเรียกว่าหอยแมลงภู่อบชีส
You struggle and strive. I can call on my Father. Lord, I need your help. I can do this by myself. Praying for relief. Your hands are tied, 'cause everything you try winds up a mess. Still you don't settle for less. I know you cry each and every time. Child, you tried your very best. Never accept nothing less. Never accept nothing less than one hundred percent. Oh, no.
ก็เขารู้
อ่ะอันนี้อันนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับคุณไทนี่
เขาเป็นซีซ่าสลัด
ตรงนี
นี่
้
ฮะ
แล้วก็
rocket salad
rocket สลัดก็คือทั้งสองสลัดนี้ผมก็ชอบเพราะฉะนั้น
อือหือ
ฮะ
มันก็เลยรวมอยู่จานเดียวไม่ต้องสั่งสองจานฮะ
เราชอบนะฮะ
อ๋อแล้วก็อันนี้
อันนู้นที่ เอ่อชอบแต่คือไม่มีชีสก็โอเค
อ๋อหอยแมลง
นะฮะ
หอยลายแมง
ครับ
ภู่
ภู่ย่างเหรอคะหรือว่าทำอะไรนะคะ
เอ่อตัวนี้จะคือคืออบอะครับฮะ
อบ อบเหมือนกันใช่ไหมคะไล่มาตรงนี้เป็นกุ้ง
ฮะเป็นกุ้ง
กุ้งยำกุ้ง
ยำกุ้งอันนี้ก็กุ้งเหมือน
ยำกุ้งฮะ
กุ้ง
กัน
ฮะ
ย่าง
ครับ
ค่ะแล้วก็ ปลา
อ่าตัวปลาทอดฮะ
ปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่ซุปเกล็ด
ราดซอสงาขาว
เกล็ดขนมปัง
เห็นไหมเหมือนฉันรู้มากเลยเพราะว่าโฆษณาอยู่ทุกวัน
ราดซอสงาขาวอือหือ เป็นเมนูสุขภาพได้เลยนะคะมีผักมีปลา
ใช่ใช่
ฮะ
แล้วก็อาหารทะเลย่อยง่ายกุ้ง
ใช่ ทะเล
ครับ
ตัวตัวนี้จะช่วยตัดเลี่ยนได้แบบสุดยอดมากๆ
อืม
ฮะมี
จริงๆ
อ
กระเทียม
เอาเลยดี
ืม
ฮะ
ไหมฮะ
จะเป็นจานกลางใช่ไหมฮะก็ได้หรือพี่แมนทานจานเดียวก็ก็จบเลยเพราะว่า
อือหือ อ่า มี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 สองไซส์เหรอคะหรือว่าไซส์เดียว
อ๋อไม่ไม่จานกลางหมายความว่าเออทานเราสั่งมาแล้วมาแบ่งกันทานก่อนที่เราจะสั่งเป็นเอ่อ
อ๋อ
อืม
จานหลักอะครับอ่า
อ๋อค่ะ
เรามาเป็นเขา
ฮะ
เพราะว่าเป็น starter เหมือนกัน
เรียกแชร์กัน
ฮะ
ใช่ไหมอืมอือหือ
ฮะ
เรามาแชร์กัน
เรียกเรียกผิดฮะจานจานแชร์ไม่ใช่จานกลาง
ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ใช่จานกลางจานใหญ่
อืม
อร่อยอ่ะ
ซีซ่าใช่ไหมคะ
กิน
ซึ่งซึ่งปกติอันนี้ถ้าน้ำสลัดแล้วแต่ชอบอะนะฮะคือของผมฮะก็ขอเพิ่ม
rocket ขอได้ไหมฮะ
อือหือ
ฮะเพราะว่ามองว่าบางครั้งอาจจะไม่ชอบแจะก็ราดกลางๆมาแต่ถ้าชอบค่อนข้างเยอะก็น่าจะ
ใช่ใช่
เอ่อตัวนี้ก็คือจะจะเข้มข้นฮะ เมนูอันนี้ก็คือได้ทั้งเป็นส่วนที่มาเอ่อแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็เป็นส่วนที่ถ้าเกิดมาคนเดียวไม่มีใครจะมาแบ่งด้วยก็ซัดหมดเลยแล้วก็ได้ทั้ง
อืม
นี่ไงคะคนนี้ไง
ได้ทั้งสองสองสลัดเลยที่ที่ผมมองว่ามันก็ลงตัวเพราะว่าถ้าจะให้ทานซีซ่าปกติก็ค่อนข้างจะใหญ่
<laughs> อืม
เยอะ
ฮะ
อย่างวัตถุดิบเนี่ยค่ะ
แล้วก็มาก็อยากจะทาน
อื ม
rocket salad ด้วย
อ่า
ฮะ
อืม
มันหอม
ก็มันเยอะไปทั้งคู่ฮะก็เลยรวมกันก็โอเค
นี
อ่ยากทราบเกี่ยวกับวัตถุดิบอย่างเช่นตัวซีฟู้ดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างกุ้งเนี่ยสดมาก
ฮะ ก็มีร้านลับมา
เรา
ฮะฮะ
อ
โดยตรง
โดยืสั่งครับ
ม อือหือแล้วบางอย่างที่มันเป็นส่วนผสมอย่างเช่นหอยแมงภู่หรือว่าเป็นแบบส่วนผสมบางตัวอะไรเงี้ยค่ะเราสั่งมาจากที่ไหนอะคะ
ฮะ เอ่อ
ถ้าเป็นเมนูอิตาเลียนจริงๆเลยอะค่ะ
ก็ร้านของตัวเวลาหาพวกเครื่องเทศหรืออะไรเนี่ยฮะก็ต้องต้องหาตามที่เอ่อมองว่า
อือหือ
มันมีเฉพาะยี่ห้อนี้เท่านั้นถ้าอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยมันก็จะแบบไม่เป็นแบบนี้อันนี้ก็ต้องต้องให้
อื ม
ให้ทางที่ที่ร้านเขาไปหามาแต่ซึ่งเมื่อถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะหายากแต่เดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ
หาได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเอ่อลูกค้าฝรั่งหรือว่าครอบครัวฝรั่งที่อยู่ในภูเก็ตเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็
อืม
แต่อาหารสดมากนะมันบอกเลยอย่าง
ต้องใช้
มาก
ปลาหรือว่ากุ้งเนี่ยไม่มีกลิ่นแม้แต่นิดเดียว
ฮะ
แล้วเนื้อเด้งมาก
แล้วกุ้งยำกุ้งเนี่ยเก๋มากเอากุ้งเนื้อแน่นๆเลยไปสับ
อือหือ
แล้วก็มาราดด้วยน้ำยำสูตรเด็ดของไทนี่
อือหือคำเดียวเลย
ซึ่งอันนี้ถ้าไม่มองว่ามีปัญหาเรื่องกลิ่นในร้านเนี่ยผมจะเอา
ค่ะ
อันเนี้ยไปทำ น้ำพริกกุ้งสดภูเก็ต
อ๋อ
<laughs> แต่มัน
มันมันเจอกะปิเข้าไป <laughs>
มีปัญหาในใช่ใช่ ก็เลยว่าอืมเห็นแล้วแบบอืม
อ่า เรากินกุ้งย่างกันเถอะวัชราภรณ์คุณไทนี่ไม่เอาเหรอฮะ
ไม่เป็นไรฮะก็จะได้บรรยายไปด้วย
ชวนกันอยู่สองคนนะ <laughs>
อ่าวัชราภร
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่เลือกตัวเล็กให้หนูค่ะ
แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
จริงๆแล้วคือมองว่าถ้าไม่ได้ติดเรื่องเรื่องกลิ่นนะมันคงจะได้เมนูภูเก็ตด้วยมาใส่อยู่ในนี้แต่พอติดเรื่องกลิ่นก็เลยมันไม่ผ่าน
อ๋อ อ่ะแหละ แต่ถ้าสมมุติเป็น Tiny Coffee นี่โอไหมฮะสามารถทำได้ไหม
เสียดาย ได้ฮะได้แต่ตอนนี้ก็ใน
อืม
Tiny Coffee เองก็เป็นร้อยเมนูอยู่ในร้านมันก็เลย
ใช่ มันชอบ มันชอบไปกินสลัดไอ้
ต้องเอาเพิ่มหรือเอาฮะเพราะฉะนั้นมองว่าสักสามเดือนหกเดือนก็จะมาดูว่าเมนูไหนที่ลูกค้าสั่งน้อยก็อาจจะเอาออกแล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อจะได้มีการปรับเปลี่ยนแต่จริงๆตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็ก็มองว่าไอ้สั่งน้อยเนี่ยอาจจะอร่อยแต่
ซุกี้ที่นั่น เอาออกมา
เออเขาเรียกอะไรลูกค้าที่ชอบแบบนี้อาจจะน้อยเพราะฉะนั้นก็
นั่นหมายความว่าคุณไทนี่มีการ
อืม
audit หรือมีการตรวจสอบอยู่ตลอด
ฮะก็ให้ให้ทาง เอ่อที่ที่ออฟฟิศเขาดูว่าเมนูที่เหมือนกับว่าเวลาเราขายไปมันก็มี เอ่อว่าขายอะไรไปบ้างก็เลือกเลือกมา
ค่ะ
เรียกดู
ฮะว่าเป็นอะไรบ้าง
วัชราภรณ์อันนี้ไม่ใส่ชีส
อืม
อันนี้เต็มเต็มเลยโอ้จานนี้คุ้มนะ
ลองชิมดูแบบ ลองชิม
มันบอกได้เลยจานนี้นะฮะวัตถุดิบเยี่ยงนี้จานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยหลายคนก็คิดว่าโอ้โหตายแล้วหกเจ็ดร้อยแน่นอนถ้าเข้าร้านอาหารอิตาเลียน
ค่ะ
แน่นอน นะฮะแต่ว่าถ้าคุณมาที่
ค่ะ
Tiny Coffee จานใหญ่ขนาดนี้นะฮะประกอบไปด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก
ห้าเมนูหกอย่าง
หกเมนู
นับจานด้วยป่ะครับ
ไม่ไม่นับ
<laughs> ไม่นับค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทคุ้มมาก
อุ้ยจริงเหรอ
คุ้มมากแล้วแบรนด์เนี่ยชอบมาแล้วมันสั่งอันนี้เลยแล้วจบ
อืม
อืม
เป็นได้มีการบ้านเพิ่ม
อร่อยจนพูด
นี่
โดย
ไม่ออก
แค่เริ่มนะ
โดย
อือหือ
มันจะมีมากกว่านี้แน่นอนที่นี่ฮะ Tiny Bistro